ครับ สวัสดีครับ ผมนายสุรพงษ์ วงษ์ชาลีครับ กำนันตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นครับ
มาแล้วครับ ชื่อสุรพงษ์ วงษ์ชารี ขอฝากชื่อนี้ให้พี่น้องพิจารณา เลือกเป็นนายกมารับใช้พี่น้องเถิดนา ผลงานจะก้าวหน้า จะพัฒนาตำบลเรา
คิดดี ทำดี จริงใจ ใสซื่อ มือสะอาดในการพัฒนา วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเพีย ให้กาเอาเบอร์ 2 เบอร์ 2 นายสุรพงษ์ วงษ์ชารี เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 อดีตกำนันตำบลเมืองเพีย เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เลือกมาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเพียของพวกเรา
เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 กำนันแหนบทอง ชื่อสุรพงษ์ วงษ์ชารี
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่าน ทุกหมู่บ้าน ทุกครัวเรือนที่เคารพรักอย่างสูง วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ จัดให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแทนตำแหน่งที่ว่างอีกครั้ง ขอฝากอดีตกำนันแหนบทอง เบอร์ 2 เบอร์ 2 นายสุรพงษ์ วงษ์ชารี เบอร์ 2 เบอร์ 2 อดีตกำนันแหนบทอง เบอร์ 2 คนดี มีคุณธรรม กล้านำ ทำจริง ไม่ทิ้งปัญหา ขออาสามารับใช้ท่านอีกครั้ง เบอร์ 2 เบอร์ 2 โปรดเปิดโอกาสให้ได้มาพัฒนาอย่างเต็มความสามารถ เบอร์ 2 นายสุรพงษ์ วงษ์ชารี อดีตกำนันมีผลงานดีเด่น เป็นที่ประจักษ์รับใช้ท่านสองสมัย เป็นกำนันมีผลงานยอดเยี่ยม ได้รับแหนบทองคำ ปี 2563 ด้านผลงานที่ผ่านมา ทำงานในการปกครองมา 22 ปี เบอร์ 2 เบอร์ 2 มีประสบการณ์ มีผลงานมากล้น เบอร์ 2 เบอร์ 2 อดีตกำนันสุรพงษ์ วงษ์ชารี เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 พร้อมแล้วที่มารับใช้พ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้า ถึง 5 โมงเย็น ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง กาเอานายกให้กาเอา เบอร์ 2 เบอร์ 2 อดีตกำนันสุรพงษ์ วงษ์ชารี เบอร์ 2 เบอร์ 2 เลือกเบอร์ 2 กาเบอร์ 2 เลือกมาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ของพวกเรานะครับ
หากมีปัญหาก็ไปปรึกษาสุรพงษ์ พูดกันตรงๆ ไม่คดโค้งและโปร่งใส อยากพัฒนาตำบลเมืองเพียยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าพี่น้องเชื่อใจเลือกเบอร์ 2 ไว้รับใช้ทั่วกัน
คิดดี ทำดี จริงใจ ใสซื่อ มือสะอาดในการพัฒนา วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเพีย ให้กาเอาเบอร์ 2 เบอร์ 2 นายสุรพงษ์ วงษ์ชารี เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 อดีตกำนันตำบลเมืองเพีย เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เลือกมาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเพียของพวกเรา
เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 กำนันแหนบทอง ชื่อสุรพงษ์ วงษ์ชารี เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 กำนันแหนบทอง ชื่อสุรพงษ์ วงษ์ชารี
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนที่เคารพรักอย่างสูง วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ จัดให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแทนตำแหน่งที่ว่างอีกครั้ง ขอฝากอดีตกำนันแหนบทอง เบอร์ 2 เบอร์ 2 นายสุรพงษ์ วงษ์ชารี เบอร์ 2 เบอร์ 2 อดีตกำนันแหนบทอง เบอร์ 2 คนดี มีคุณธรรม กล้านำ ทำจริง ไม่ทิ้งปัญหา ขออาสามารับใช้ท่านอีกครั้ง เบอร์ 2 เบอร์ 2 โปรดเปิดโอกาสให้ได้มาพัฒนาอย่างเต็มความสามารถ เบอร์ 2 นายสุรพงษ์ วงษ์ชารี อดีตกำนันมีผลงานดีเด่น เป็นที่ประจักษ์รับใช้ท่านสองสมัย เป็นกำนันมีผลงานยอดเยี่ยม ได้รับแหนบทองคำ ปี 2563 ด้านผลงานที่ผ่านมา ทำงานในการปกครองมา 22 ปี เบอร์ 2 เบอร์ 2 มีประสบการณ์ มีผลงานมากล้น เบอร์ 2 เบอร์ 2 อดีตกำนันสุรพงษ์ วงษ์ชารี เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 พร้อมแล้วที่มารับใช้พ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้า ถึง 5 โมงเย็น ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง กาเอานายกให้กาเอาเบอร์ 2 เบอร์ 2 อดีตกำนันสุรพงษ์ วงษ์ชารี เบอร์ 2 เบอร์ 2 เลือกเบอร์ 2 กาเบอร์ 2 เลือกมาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ของพวกเรานะครับ
หากมีปัญหาก็ไปปรึกษาสุรพงษ์ พูดกันตรงๆ ไม่คดโค้งและโปร่งใส อยากพัฒนาตำบลเมืองเพียยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าพี่น้องเชื่อใจเลือกเบอร์สองไว้รับใช้ ทั่วกัน เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองกำนันแหนบทองชิสุรพงษ์วงชารี เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองกำนันแหนบทองชื่อสุรพงษ์วงชารี
เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ต้องเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแล้วนะนายกบ้านเรากี่ปีกี่ปี ดูสิ ก็เหมือนเก่า
คิดอย่างสร้างสรรค์พัฒนาอย่างยั่งยืนวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกาถึงเวลาเปลี่ยนถึงเวลาเปลี่ยนเพื่ออนาคตการพัฒนาตำบลของเราขอโอกาสให้คนใหม่ได้เข้ามาพัฒนาโปรดเลือกเบอร์ 2 นายสุรพงษ์วงชาลีเป็นนายกอบต.เมืองเพียคนใหม่โปรดกาเบอร์ 2กาเบอร์ 2เบอร์ 2
เลือกตั้งนายกอบต.วอนทุกท่านเลยหนอพี่น้องต้องดูให้ดี จะเลือกนายกอบต.ทั้งที่เลือกสรรคนดีเขา มาทำงาน
มีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขพร้อมรับใช้เพื่อพี่น้องคนบ้านเรา กราบเรียนท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ขอเชิญชวนพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยเตรียมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไปเลือกนายกอบต.นายสุรพงษ์วงชาลีอดีตกำนันแหนบทองคำอันดับหนึ่งคนติดดินพบง่ายใช้คล่องขอโอกาสรับใช้พี่น้องโปรดเลือกเบอร์ 2 นายสุรพงษ์วงชาลีเป็นนายกอบต.เมืองเพียคนใหม่โปรดกาเบอร์ 2กาเบอร์ 2เบอร์ 2
กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้
จริงใจชัดเจนเน้นทำงาน นายสุรพงษ์วงชาลีมุ่งมั่นพัฒนาเข้าใจเข้าถึงเป็นที่พึ่งของประชาชนอยากเห็นการทำงานที่โปร่งใส อยากได้นักพัฒนาตัวจริงวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้โปรดเลือกเบอร์ 2 นายสุรพงษ์วงชาลีเป็นนายกอบต.เมืองเพียคนใหม่โปรดกาเบอร์ 2กาเบอร์ 2เบอร์ 2
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา